สิพามาเบิ่งเพิ่นยามโต่งจ้า มายามรอบหนึ่งละติ อู้ นั่นเด้ บ่แม่นได้อยู่ติลุง คือดิ้นๆ โอ้ ได้อยู่เด้ล่ะนั่น อู้ ได้หลายอยู่ ใส่จะได้หยังมาใส่ เพิ่นจะมาเบิ่งโต่งนำเพิ่นได้จ้า เพิ่นใส่โต่ง เพิ่นพามาเบิ่งอันเพิ่นยามโต่ง
ปลากดแต่นั้น
ปลาหยังบุ บ่ฮู้คือกัน
ปลากดนี่
แม่นบ่
แม่น ปลากด
พี่ อันหนึ่ง อันนั้นข่อยถ่ายวิดีโอหมดเจ้าไปนำนี่เด้อ มันติดไปนำเด้อจ้าเด้อนี่ ขออนุญาต โอ้ อู้ ได้ตัวใหญ่อยู่เด้ เสียงดิ้นอยู่นั่นน่ะ
มายามสองเทื่อบ่ เพิ่นเฮ็ดไว้
เออ
ได้ลูกคุหนึ่งเนาะ
ป๊าด มื้อเช้าบ่
วาน
โอ้ มื้อวาน
มื้อแลง
ยามคืนมันยาม มื้อคืนมันยามสองคืนสองเทื่อ
แวะมาเล่นนำ เอาไปกินวาลา บ่พอเอาอีกเด้อ
แบ่งกันกิน บ่ได้ว่า บ่ได้แพง
ปลาหน้านี่เนาะ ปันกันไปกินคือว่าล่ะ เพิ่นยามได้เพิ่นก็ปันไปกินนั่น ปันน้องเพิ่นไปกินตั้งคุหนึ่งติมื้อวาน
ยามบัวนี่มันเอาอยู่เด้อ ตัวแล้วกันเหลือ ของกูแล้วถ้าเกิดเหลือ ว่าเนี่ยเขาให้ที่เอาเอาที่นี่
ย่างเห็นเพิ่นมา ยามมาได้ก็ย่างไปเล่นนำเราเนาะ
เออ
แล้วก็เอาให้เราวัน เอาถุงมา
ไปนะ
เพิ่นไปเอาถุงอยู่ ได้หลายตัวเติบเด้เนาะ
หลายอยู่
หลายอยู่
แต่บ่หลายส่ำมื้อวาน มื้อวานได้หลาย เทเลย เทเลย
โอ้
มีการไปยัง
ใส่ โอ้ พุ่นน่ะ ได้หลายอยู่ในถุงนี่ก็ได้ ปลาขาวน้อย
ปลากดตัวนี้
ปลา โธ่ ปลากดใส่บักใหญ่เลย โอ้โธ่ ปลาติดโต่งเพิ่นนะจ้านี่ อันนั้นก็ปลาขาวน้อย เดี๋ยวปลากดตัวเดียวหนึ่งบ่ อันอยู่บ้านหม่องท่อนี่มีอันเดียวติลุง หม่องนี่ล่ะ มีสองอันติ เก็บซอยเพิ่นก่อน โอ้ย เจ้าจับปั่นปลากดใส่เด้อล่ะ ปลาขาวน้อย อันนี้ โอ้ย ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวน้อย พุ้นน่ะ ปลากดใส่ปลากด
ถ้าถือเบ็ดก็ดีใจเพียงแห้ง
โอ้ย บ่ว่าแล้ว บ่หันหว่านแหได้แต่รุ่นนี้ล่ะล่ะนี่
ผมอยู่ช่ำนี้ ผมก็มีแต่รุ่นนี้ แต่ว่าปีนี้บ่ได้ไปดอกช่ำนี้
เทเก็บเอาเลย มาพ้อเขาเจ้ายามตรงเพิ่นก็เลยได้มาเบิ่งนำเพิ่น นี่คือเพิ่นน่ะ โอ้ หลายคัก
ปลากระเติบน้อย
ปลากระเติบน้อย ปลากาน้อย พุ้น ลุงกำลังดึงขึ้นมาอีก
เดี๋ยวเขาไปยับไปหานี่
เออ มื้อหนึ่งมายามจักรอบนี่ลุง
บ่ยามเสียดอก มื้อหนึ่งครับ มื้อแรกทีหนึ่ง มื้อสองทีหนึ่ง
อ๋อ
แล้วไว้
โอ้ โอ้ ตัวนี้ก็ได้อยู่เด้นั่น ว่ามันมีปลากดอีกอยู่บ่ คือเห็นท้องขาวๆ
เฮ็ดสมควร
เอาไปแกะไปแล้วพอดี
ทอดอันกรอบๆ ก็แซ่บเด้อลุง ปลาขาวน้อยน่ะ
แซ่บอยู่แล้ว สองขามันก็ไม่แซ่บอยู่แล้ว
โดนๆ ไปเบื่อเต
แซ่บพี่น้องกินอย่างเดียวแหละ
เออ บางมื้อสองมื้อนี่เพิ่นได้อย่างคักเลยเนาะ อันนี้ปลามันก็เริ่มมันนี่แล้ว พุ้นก็ถือว่าหลายอยู่เด้พุ้นน่ะ น่ะ โอ้ หลายอยู่ เก็บซอยเล่าก่อน พุ้นน่ะ ปลาค่อ ใส่ปลาค่อ ปลาค่อ ปลาขาว ปาด
นี่ แต่อยู่บ้านมีเฮ็ดจังซี่ไว้นี่
งามๆ เลยเนาะ
กินแล้วนี่ ได้ขายฮอดส้มควันตัวนี้
ผู้ใดเฮ็ดส้มเป็นนี่คักแท้ๆ แล้ว
ผู้เฒ่าแล้ว
เด่นดองแดงดองแดง
หนูยาหนูแน่ ผู้จานแน่ เดี๋ยว
เกี่ยขี้ดินลำออมมาแล้ว
แน่ ไม่ไผแน่ การเฮ็ดเนาะ เดี๋ยวผมก็เป็น การเลี้ยงเนาะ
ปลาหน้านี่มันเด้ล่ะลุงเนาะ จะว่าบ่ มันคักมันแน่เด้ เห็นตัวน้อยๆ ส่ำนี่ก็ได้
ปลาอันนี้นี่เฮ็ดปลา
ปลาอีหยัง ปลาสุ่ม ปลาจ่อมอะนะ
จ่อม
ก็สิ
ช่วงบ่ายบ่ถืกดอก ช่วงเช้า ยามคืน
บริษัท กันขุดขางน้อยไว้แล้ว เวลาได้มาก็กินโล ปีใหม่ปลูกกินกัน มีคนปลูก บ่ต้องไปไกล บ่ต้องไปหาอยู่กลางทุ่ง
แม่น
หว่านปลานิลสระใหญ่แล้ว สระอยู่หลังบริษัทไว้ ปล่อยไว้ เลี้ยงไว้ เวลาเขาอยากกินปลาใดเขาก็
พ่อใหญ่อันลาวหว่านแหอยู่หั่น ลาวได้หลายหลายของลาวเด้ มีแต่ปลาไซส์ส่ำกันนี่ล่ะ
ปลาขาวน้อย
เออ ปลาขาวน้อย
นั่นสิลงอยู่ ปลาใหญ่บ่ถืก ปลาใหญ่นั่นถืก ว่าถึงปลาใหญ่ตัวนึงก็
โอ้ ตัวน้อยปานใดก็ติดเนาะ
ผมก็มีแต่ติ๊กต็อก
เออ ติ๊กต็อกอันนั้นน่ามีแต่ขายของ เขาขายของ นั่นเด้ลุงตัวหนึ่งอยู่รอมือเจ้าอะ ปากกา คันมาทันเพิ่นยามได้เทื่อละกะคู่นั่น โอ้ย แม่นคักเนาะ อันนี้เพิ่นมาบ่ทันก็เลยได้เทื่อละส่ำนี้ก็ถือว่าได้หลายเด้นี่ ได้หลายโลเติบอยู่เด้นี่
สวยแล้ว
ได้ปลาค่อก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ ปลาค่อปลากด พุ่นตัวหนึ่งพู้นอยู่ปลายๆ พุ่น เห็นนะ นอนอยู่พุ่น อยู่เลาะขี้ดินแหม ยับไปอีก นั่นเด้อลุง รอตีนเจ้า เออ รอตีนเจ้าเหยียบ หมดแล้วบัดนี้ มาเบิ่งผลงาน
เอาไปกินว่า
เบิ่งผลงาน โอ้ย โอ้ย มันอยู่ในพุ่นเนาะพุ่น เดี๋ยวเสียเบิ่งผลงานนะ เออ ทั้งอันปลากด ปลาอันค่อ ได้บักหลาย
เดี๋ยวเราก็มายามของเรา